โถ่เว้ยทำไมฉันต้องโดนไล่ออกจากงานตอนนี้ด้วยวะแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนซื้อกินเนี่ยไหนจะค่าบ้านค่ารถโถ่เว้ยกุ้มใจจริงๆ โถ่เอ้ยลูกแม่ไม่น่าอายุสั้นเลยยังสาวยังแสอยู่แท้ๆนั่นงานศพนี่นาเคยได้ยินว่าเงินปากผีเนี่ยขายได้ราคาดีถ้าอย่างนั้นเราลองบ้างละกัน โทษนะคะป้าผมขอถามหน่อยนะคะลูกของป้าเนี่ยเป็นอะไรถึงตายฮะอุบัติเหตุรถคว่ำจ้ะพ่อหนุ่มเขาเสียชีวิตวันไหนเหรอฮะวันเสาร์จ้ะวันนี้ก็เผาแล้วผมเสียใจด้วยนะคะป้า เชื่อกันว่าเงินปากผีที่ขลังมากที่สุดคือเงินปากผีของศพที่เสียชีวิตวันเสาร์เผาวันอังคารเพราะสามารถนำมาประกอบพิธีได้หลายอย่างฉันเจอช่องทางหาเงินแล้วเว้ยไม่อดตายแล้ววันนี้แหละฉันจะขโมยเงินจากปากศพมาให้ได้เฮ้ย ไม่มีคนอยู่ทางสะดวก ผมขอเงินที่อยู่ในปากหน่อยนะพี่สาวตอนนี้ผมตกงานเดือดร้อนมากๆไว้ผมตั้งตัวได้เมื่อไหร่ผมจะทำบุญไปให้นะพี่ ได้มาแล้วยังมีเนื้อสดติดอยู่ด้วยอย่างเงี้ยต้องขายได้ราคาแน่ๆเลย ที่นี่แหละเป็นบ้านหมอผีที่มีชื่อเสียง สวัสดีครับพ่อหมอ ว่าไงพ่อหนุ่มผมจะมาขายเงินปากผีนะฮะเป็นศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารด้วยนะดูสิเหรียญเนี่ยยังมีเนื้อสดติดอยู่ด้วยไหนข้าขอดูสินี่ครับ แน่ใจนะว่าเป็นเงินของศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารเอ็งไม่ได้โกหกข้าแน่นะผมสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยฮะไม่โกหกแน่นอนว่าแต่พ่อหมอเธอจะให้ราคาผมเท่าไหร่ฮะเนี่ยสองหมื่นละกันโหยน้อยไปพ่อหมอก็รู้ว่าเงินปากผีของศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารขลังแค่ไหนพ่อหมอสามารถเอาไปประกอบพิธีได้หลายอย่างลองคิดดูสิฮะมีแต่คุ้มคุ้มคุ้มถ้าอย่างนั้นเอ็งจะขายที่เท่าไหร่ว่ามาห้าหมื่นขาดตัวนี่เองกะขายเอาไปสร้างบ้านเลยหรือไงถ้าพ่อหมอไม่โอเคผมไปขายให้คนอื่นก็ได้ใครๆก็อยากได้เงินปากผีของศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารกันทั้งนั้น ตกลงตกลงห้าหมื่นก็ห้าหมื่น เฮ้ยกลิ่นเงินเนี่ยมันช่างหอมจริงๆสบายใจเหลือเกิน อย่าเพิ่งดีใจไปพ่อหนุ่มคืนนี้เองได้เจอของดีแน่ โชคดีนะที่ข้าเป็นหมอผีมีวิชาอาคมแกร่งกล้าสามารถป้องกันตัวเองจากผีที่จะมาทวงเงินคืนได้ ทำไมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ครวญครางอยู่แถวๆนี้เนี่ย
เอาเงินฉันคืนมา เอาเงินฉันคืนมา
พี่อย่ามาหลอกผมเลยนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ ผมไหว้ล่ะ
แกเอาเงินฉันไปทำไม แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้ในโลกหลังความตาย แกทำให้ฉันกลายเป็นผีอดอยาก
พี่สาวฮะอย่าอาฆาตผมเลยฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจ ช่วงเนี้ยผมลำบาก เลยต้องขโมยเงินจากปากศพของพี่
เอาเงินฉันคืนมา เอาเงินฉันคืนมา เอาเงินฉันคืนมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีผีมันตามฉันมา ฉันกลัว ดูดูสิ มีผีตามฉันมา นั่นพ่อหนุ่มคนเมื่อวานนี้นะ แค่ข้ามวันเขากลายเป็นคนบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย อะไรทำให้เขากลายเป็นแบบนี้นะ
ผีผีผีกลัวแล้วกลัวแล้ว อย่ามา ไปไกลๆไปไกลๆผี